เดี๋ยวนะ นี่มันไก่หรือมันแร่เพชรเนี่ย พวกมันผลิตเพชรได้ ผมกำลังจะรวยแล้ววู้ฮู้ โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะทำคลิปนะฮะ รีวิว mod กับผมใน Minecraft Pocket Edition ครับผม โดยต้องใช้แอป Inner Core ในการเล่นครับผมนะครับอ่าเดี๋ยวว่าผมจะมารีวิววันนี้ผมจะเป็น mod ค่อนข้างพิเศษหนึ่งเนื่องจากว่ามันจะมีเออเหมือนมีสอง mod ครับผมนะครับแต่ว่ามันเป็น add-on ซึ่งกันและกันนะผมนะมี mod นึง mod หลักอีก mod นึง mod ย่อยครับผมนะฮะโดย mod นี้มีชื่อว่า Roost ครับผมนะหรือเป็น mod เออมันคือ mod ผสมพันธุ์ไก่นั่นเองครับผมนะแต่ add-on มันค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆผมเลยเอามารีวิวในคลิปนี้ด้วยครับผมนะฮะ ถ้าหากคุณสงสัยและอยากจะรู้ว่า mod นี้เป็นอย่างไรครับผมเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยครับผมนะครับโอเค โอเค โดยไอเทมชิ้นแรกที่ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมันนะผมนั่นก็คือ Chicken Catcher หรือที่จับไก่ครับผมนะฮะซึ่งเจ้านี่มีวิธีการ craft ดังนี้ครับผมนะคือใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง stick แล้วก็ feather ครับผมนะขนไก่ครับผมนะฮะก็ได้เป็นที่จับไก่ออกมาผมเดี๋ยวทำวิธีการใช้ดูผมว่าจับไก่ยังไงนะฮะโอเคเอาที่ catcher ออกมาแล้วก็ไก่ครับผมนะฮะปุ๊บ เดี๋ยวผมจะใส่ไก่วันนี้ปุ๊บนะฮะที่การใช้คืออันนี้ครับผมตีที่ไก่ผมนะปุ๊บไก่ก็จะกลายเป็นนี่ครับผมนะเป็น chicken นะผมมันเป็นไก่ที่เป็นไอเทมครับผมนะฮะแบบนี้นั่นเองครับผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับผมนะฮะอ่า โอเคเดี๋ยวเก็บไปครับผมนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคครับผมไม่ได้ใช้ โอเคโดยบล็อกต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้านี้ครับผมเจ้านี้คือ Roost ครับผมนะฮะอันนี้เจ้านี้ก็เหมือนเป็นรังไก่ซึ่งมีครับดังนี้ครับผมก็คือใช้เออเจ้า ไม้ plank นะผมนะครับห้าอันแล้วก็ใช้เออ hay เนี่ยผมนะครับสามอันครับผมนะฮะอ่าจะได้เป็นรังไก่จำลองมาครับผมนะฮะซึ่งวิธีการใช้เดี๋ยวสอนใช้ครับผมนะฮะคือเอา Roost ออกมาก่อนแล้วก็นี่ครับผมไก่ที่เราจับมาได้ครับผมนะฮะปุ๊บ โอเควิธีการใช้งานก็คือวางไปก่อนนี้นะครับวางพื้นปุ๊บนี่ก็จะมีบล็อกหน้าตาสามมิติแบบนี้ออกมาผมก็เลยว่าค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวผมนะฮะนี่นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นแบบ รูครับผมนะให้เราเห็นไก่ข้างในครับผมเดี๋ยวผมใส่ไก่เข้าไปครับผมนะครับวิธีการใช้คือแตะ นะฮะจากนั้นก็เอาไก่ใส่เข้าไปตรงนี้นะผมนะครับปุ๊บ มันก็จะเริ่มมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาครับผมนะครับถามว่าไอ้ Roost จะทำอะไรได้ใช่ไหมคำตอบก็คือมันจะทำให้ไก่เนี่ยผมนะฮะ มัน drop สิ่งที่มัน drop ทั่วไปอย่างเช่นขนไก่หรือ ไม่ได้ drop สิขนไก่หรือเอ่อไข่ไก่ผมไม่ได้ drop ดิมันอยู่ในเครื่องนี้เลยครับผมนะฮะและถ้าเรายิ่งใส่จำนวนไก่เยอะขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งเร็วขึ้นครับผมนะเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นนะฮะแล้วมันใส่สูงสุดทั้งหมดสิบหกตัวครับผมนะฮะปุ๊บเดี๋ยวดูว่าผมมันจะ drop อะไรครับผมนะฮะไม่มันจะสร้างอะไรครับผมมันจะผลิตอะไรนะฮะโอเค ปึ๊บจะเต็มแล้วนะฮะ นี่ก็จะได้ขนไก่ออกมาครับผมนะครับมันก็จะผลิตขนไก่อะไรอย่างงี้ครับผมบางครั้งก็เป็นไข่ไก่นะฮะอ่า โอเคเราอีกอันเราดูอีกอันหนึ่งครับผม โอเคเป็นไข่ไก่ครับผมนะนี่ก็จะมีสองอย่างคือเป็นไก่ธรรมดาครับผมนะฮะโอเคข้างนี้ครับผมข้างในก็เห็นตัวไก่ด้วยนะฮะบอกเลยว่าเฟี้ยวมากครับผมสำหรับ mod นี้ครับผมนะโอเค ต่อมาครับผมนะครับไอเทมอันที่อันที่สามผมนะครับไม่ใช่ไอเทมบล็อกครับผมก็คือ Chicken Breeder ครับผมนะฮะโดยเจ้านี้ผมก็คือที่ผสมพันธุ์ไก่นั่นเองครับผมนะอัตโนมัตินะฮะโดยเจ้านี้จริงครับดังนี้ครับผมนะก็คือเออเอาไอ้นี่ครับจะคล้ายกับไอ้เจ้า Roost ครับผมแต่ว่าใช้มีซีตรงกลางครับผมก็คือมีไม้ plank ห้าอันนะผมแล้วก็มีเออตัวฟาร์มเนี่ยผมนะฮะแล้วก็มี เมล็ดครับผมนะฮะอยู่ตรงนี้ผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะฮะโอเคครับผม นี่ผมจะสอนวิธีการใช้งานเจ้านี่ครับผมนะฮะโดยเจ้านี่นะฮะก็ใช้งานไม่ยากครับผมนะฮะก็คือเอานี่ออกมาก่อนแล้วก็มี ไก่ครับผมนะไก่ที่ผมเตรียมไว้ครับผมนะฮะปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็มีเมล็ดพืชที่ผมต้องใช้ด้วยครับผมนะฮะอ่าโอเคผมจะวางมันไว้เพื่อแบบนี้ผมนะฮะปุ๊บนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะนี่นะฮะก็จะมีหน้าตาโล่งๆครับผมนะฮะแตกต่างกับไอ้เจ้า Roost ที่มันจะมี มันจะมีด้านเดียวครับผมนะครับโอเค วิธีการใช้คือให้เราใส่ไก่ออกไปในนี้ครับผมนะฮะสมมติใส่ไก่ไปสองตัวผมปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าตานี้ขึ้นมาครับผมนะครับขึ้นขึ้นเป็นม่านรูดปิดไว้ครับผมแล้วก็จะมีเอ่อเครื่องหมายตกเครื่องหมายตกใจขึ้นมาถามว่ามีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาหมายความว่าไงครับผมนะฮะคือมันยังทำงานไม่ได้ครับผมนะฮะเนื่องจากว่าเราไม่ต้องใส่เมล็ดพืชลงไปด้วยครับผมนะครับนี่นะฮะ นะฮะแบบนี้ครับผม โอเคนะครับมันยังไม่ทำงานครับผมต้องต้องออกมาใหม่ครับผม โอเคเมล็ดพืชไม่พอหรือเปล่าครับผมนี่ไงเมล็ดพืชไม่พอจริงด้วยครับผมนะฮะโอเค ต้องใส่สองสามเม็ดต้องใส่สองอันนะผมคือไก่ที่สองอันนะผมลืมไปนะฮะมันต้องไก่สองตัวไงนะฮะก็ต้องใช้เมล็ดพืชสองอันนะผม โอเคก็สมการค่อนข้างช้าหนึ่งครับผมถ้าอยากให้มันเร็วก็เหมือนเดิมผมใส่เพิ่มเข้าไปครับผมนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ก็จะเร็วขึ้นนะผมนะฮะนี่บอกเลยว่าเร็วขึ้นนะผมนะฮะมันก็จะเป็นการผลิตไก่ออกมาเองครับผมได้ดูผมนะที่อะไรออกมาผมนะฮะใส่เมล็ดพืชไปด้วยครับผม และตรงม่านรูดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายตกใจก็หายไปแล้วผมนะฮะนี่ครับผมนี่ไก่ก็ถูกผลิตออกมาเป็น chicken นะผมนะฮะแบบนี้ครับผมนะฮะโอเค นะฮะทีนี้เราจะอีกบล็อกหนึ่งครับผมบล็อกต่อมาครับผมนะครับอันนี้ก็คือเอ่อ chicken collector ครับผมนะมันคือที่เก็บ เอ่อสิ่งผลผลิตจากไอ้บล็อกสองบล็อกนี้ครับผมจาก Roost แล้วก็ chicken breeder ครับผมที่กันคราก็ดังนี้นะฮะ ก็คือเราใช้ chicken ครับที่เราจับมาได้หนึ่งตัวครับผมแล้วก็ใช้เจ้าตัว hopper แล้วก็ใช้ chest นะครับแล้วก็มีไม้ plank อีก หกอันนะผมนะก็ได้เป็นเจ้าเอ่อ chicken collector ออกมาครับผมนะครับโอเคด้วยการใช้งานนะผมนะฮะก็คือถ้าเราเออใช้ของเจ้าบล็อกนี้ไปก่อนครับผมนะคือต้องแบบใช้บุญทำงานก่อนครับผมนะฮะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวหยิบมาก่อนผมแล้วก็วางนะฮะ อ่ะเสียเวลานิดนึงครับผมโอเคเราจะวางไอ้เจ้าเอ่อ ไอ้เจ้า Roost ไปตรงนี้นะฮะปึ๊บแล้วก็เอาเอ่อไอ้เจ้า chicken breeder ไปตรงนี้ครับผมนะฮะ ปึ๊บแบบนี้นะฮะ แล้วผมก็จะใส่ครับผมนะครับไก่มันทำงานปกติครับผมนะฮะโอเคทำงานซะนะฮะนี่ครับผม ปุ๊บนี่ก็ให้ทำงานเหมือนกันนะฮะ active ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ใส่ไปพึ่งไป นี่นะฮะอ่า แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับผมนะฮะจากนั้นเราเห็นว่าไอเทมเนี่ยมันอยู่ในช่องพวกนี้ใช่ไหมนะครับทีนี้นะครับไอ้เจ้า Chicken Collector เนี่ยผมจะไปทำการเอ่อรวมไอเทมของผมลงเข้าไอ้บล็อกนี้บล็อกเดียวเลยครับผมนะฮะอ่าเราไม่ต้องไปเดินเก็บเสียเวลาผมในดูผมนะฮะ จำไว้นะว่าในตัวไอ้ตรงเนี้ยมันมีของอยู่ครับผมนะฮะแล้วก็ในเนี้ย ก็มีของเหมือนกันนะผมนะฮะเดี๋ยวเราจะวางผมนะครับ ปุ๊บนี่มันเขียนว่า two block connected ก็คือมีสองบล็อกถูกเชื่อมครับผมนะฮะ แล้วก็ของผมก็จะถูกโอนเข้ามาในนี้เลยครับผมนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะก็ในนี้ก็จะไม่มีของแล้วผมนะคือแบบ วันนี้ก็จะดูดนั่นเองครับผมนะมันก็จะดูดของเข้าไปครับผมนะฮะอ่าแล้วระยะระยะของมันเนี่ยจะมีระยะห้าคูณห้าครับผมนะฮะถ้าเป็นในคอมนะฮะแต่ใน พี อี ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับผมนะฮะ โอเคครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของในส่วนของตัว Roost ปกติครับผมนะครับโอเคนะฮะอ่านี่จะปุ่ง part ต่อไปกันนะผม โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับเอ่อการรีวิวเจ้า Roost กับการเครื่องผสมไก่อัตโนมัติของอันนี้แต่ว่าทีนี้ เราเราจะไม่ได้ผสมไก่ธรรมดากันอีกต่อไปแล้วผมนะเพราะว่า mod ที่ผมลงเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือ mod More Chicken Add On นะผมนะก็คือมันแปลว่ามีไก่มากขึ้นนะผมนะครับโดยสิ่งที่เจ้า mod นี้ทำก็ผมก็จะคือจะเพิ่ม chicken เจ้าไก่พวกนี้ใน mod Roost ก็ผมอีกเยอะแยะเลยครับผมนะครับเดี๋ยวให้ดูมีตัวอะไรบ้างครับผมนะนี่นะฮะนี่ก็คือ mod นี้เพิ่มแล้วผมนะอันนี้ก็เป็นส่วนของในเกมธรรมดาอย่างเดียวผมไม่มีผลกับ mod อื่นนะผมนี่คือสำหรับส่วนของตัวธรรมดาเท่านั้นนะฮะ ก็จะมีไก่สีต่างๆครับผมนะครับนี่นะฮะนี่ไก่สีครับผมปึ๊บแล้วก็จะมีพวกไก่แร่ด้วยผมมีอย่างเช่นไอ้นี่ไก่ทองครับผมนะฮะไก่เพชรนะฮะนี่ครับผมไก่เพชร ไก่น้ำไก่ลาวาครับผมนะฮะ ไก่ เอ็ก พี ครับผมนะครับนี่นะฮะ ซึ่งถามว่าไอ้ไก่พวกนี้มันสามารถที่จะเสกเป็นตัวได้ไหมนะฮะคำตอบคือไม่ได้ครับผมนะเดี๋ยวลองเสกให้ดูผมนะนี่เสกไม่ได้นะฮะโอเคเมื่อมันเสกไม่ได้ดังนั้นมันไม่ spawn นะผมนะคุณสงสัยว่าพี่พี่พี่เราจะหาไก่พวกนี้จากไหนพี่นะฮะคำตอบของผมนะฮะก็คือเราจะไปต้องใช้คู่มือครับผมนะครับเพื่อเรียนรู้วิธีการหามันนะผมก็คือใช้ breeding guide ผม breeding guide จะมีครับดังนี้นะฮะนี่ครับผมนะฮะก็คือเอาเออกระดาษไว้ตรงกลางครับผมแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ล้อมรอบทั้งหมดเออ แปดอันครับผมนะฮะอ่าก็ได้เป็นเจ้า breeding guide ออกมาครับผมนะฮะโดยตัว breeding guide เนี่ยมีอะไรครับผมนะฮะไอตัว breeding guide เนี่ยก็จะเป็นบอกว่าเจ้าไก่ผสมพันธุ์กันยังไงผมกดเข้าไปแตะแค่กดเข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะฮะก็จะมี เครื่องหมายทึบๆสัญลักษณ์ทึบๆแบบนี้ครับผมนะฮะแล้วก็จะมีชื่อชนิดของไก่ชนิดของไก่ต่างๆครับผมก็เข้าไปอ่านกันได้ว่ามีไก่กี่ชนิดครับผมนะฮะอ่า โดยให้เราศึกษาวิธีการผสมพันธุ์กับมันเนี่ยวิธีการผสมพันธุ์หรือหามันเนี่ยครับผมอย่างเช่นผมต้องการอยากรู้เอ่อการผสมพันธุ์ของไก่ black กับ black chicken นะผมนะฮะผมก็แตะเข้าไปปุ๊บนี่ก็จะบอกวิธีการ ทำไก่ chicken ก็คือเอาไอ้หมึกเนี่ยมาทากับไก่นะครับผมนะก็คือใช้โต๊ะ craft craft นะครับผมนะเอาไก่ไป craft ผมก็จะได้เป็น black chicken นะผมนะครับนะฮะอ่าแล้วก็สำหรับ การผสมพันธุ์อย่างเดียวมันไม่ได้มีแค่ผสมพันธุ์อย่างเดียวผมที่จะได้ไก่ได้ผมนะ บางตัวมันไม่สามารถไม่สามารถเอามา craft บนโต๊ะได้บางตัวแบบต้องใช้การผสมพันธุ์อย่างเช่นเออเจ้า เอาไก่ตัวอะไรดีนะฮะไก่มันต้องผสมนะฮะเอาเป็น ไก่ grey แล้วกันนะผมนะนี่ครับผมไก่ grey ก็ไม่ต้องใช้เออไก่สีดำเนี่ยผมนะครับกับไก่สีขาวเนี่ยผมนะฮะผสมกันนะก็จะได้เป็นเออ ไก่สีเทาผมนะครับนี่นะฮะอ่าโอเคครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาลองใช้ดูกันนะผมนะว่าไอ้ไก่พวกนี้มีความพิเศษอะไรกันบ้างครับผมนะฮะเอามาใช้กับ mod Roost นะฮะอ่า โอเคครับผมนี่ก็เตรียมของไว้แล้วผมอันนี้ก็คือเจ้า Roost นะฮะแล้วก็มี ไก่เพชรครับผมนะฮะสิบหกตัวครับผมแล้วก็มีเอ่อ เจ้าตัว Chicken Breeder ผสมพันธุ์ไก่ครับผมเนาะแล้วก็มีเอ่อไก่สีแดงครับผมแล้วก็ไก่สีน้ำเงินไก่ลาปีนะแล้วก็มีซีครับผมมาผสมพันธุ์ไก่เดี๋ยวให้ใช้ดูผมนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยววางรูปไปก่อนนะผมนะครับปุ๊บนี่นะฮะ ผมก็จะเอาไก่ใส่เข้าไปครับผมนะฮะปุ๊บนี่มันก็จะเริ่มทำงานเหมือนกันนะผมแล้วก็ออกมาดูนี่ครับผมจะมีตัวไก่เพชรเนี่ยอยู่ในนี้ด้วยบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับผมวันนี้สุดยอดนะผมนะฮะอ่าบอกเลยว่าสุดยอดมากครับผมนะฮะแล้วมันจะผลิตเพชรให้ผมหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะผมนะว่าไก่เพชรเนี่ยผลิตเพชรได้ไหมครับผมนะฮะ โอเครอดูครับผม โอเคห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผม จริงๆในระหว่างนี้ผมน่าจะวางผมน่าจะวางไอตัว Chicken Breeder ไปเนาะนะฮะแต่ว่านั่นแหละช่างมันเถอะนะฮะเออเข้ามาดูแล้วนะผมแล้วก็ดูจบไปเลยละกันว่ามันยังไงครับผมจะได้เพชรไหมครับผมนะฮะ โอเคจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผม โอเคได้เพชรออกมาจริงๆด้วยคุณผู้ชมครับเราสามารถผลิตเพชรจากไก่ได้ครับผมบอกเลยโคตรโหดนะฮะ ผลิตเพชรจากไก่เนี่ยนะนะฮะ โอเคนะครับทีนี้เราถึง Chicken Breeder ผสมพันธุ์ไก่กันบ้างครับผมนะฮะอ่าโอเควางเข้าไปครับผมผสมพันธุ์ไก่ระหว่างไก่สีแดงกับไก่สีน้ำเงินนะผมนะฮะ ก็ที่ผมใช้งานคือจะวางเข้าไปครับผมนะฮะปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็ใส่เมล็ดพืชใส่เมล็ดพืชเข้าไปครับผมนะฮะ มันก็จะเริ่มผสมพันธุ์นะผมนะฮะเหมือนกันนะแต่ว่าช้านิดนึงครับผมนะฮะ โอเคก็ต้องรอไปครับผมนะอยากรู้ไก่ออกมาเป็นตัวอะไรครับผมนะฮะ รู้สึกว่าไก่วันนี้พรุ่งนี้ผสมพันธุ์นานกว่าไอไก่ปกติด้วยหรือเปล่าครับผมนะฮะเดี๋ยวคงต้องตัดภาพไปครับผมนะฮะในระหว่างรอทีนี้นะฮะผมขอพูดในส่วนของ ไก่เพิ่มไก่เพิ่มพิเศษอีกหนึ่งครับผมโดยไก่นี้จะเป็นไก่จาก mod ครับผมนะฮะอ่าอย่างเช่นอันนี้มีไก่ copper copper คือทองแดงครับผมนะ Industrial Craft หรือว่าโรงงานตรงนี้ก็จะมีไก่พวกนี้ด้วยครับผมนะฮะเอาไว้เล่นกันได้ครับผมนะฮะนี่มี tin มี copper ครับผมนะฮะไก่ไก่ยูเรเนียมนะฮะไก่นิวเคลียร์ครับผมนะฮะอ่าแล้วก็มีของ mod ของ Thermal Expansion ด้วยครับผมอย่างเช่นเอ่อ Constantan นะฮะ Mithril นะฮะ Signalum ครับผมนะฮะ Enderium นะฮะ พวกนี้ก็จะมาจากเอ่อ mod เอ่อ Thermal Expansion ครับผมนะฮะ ก็มี chrome เลยนะครับผมนะครับมี zinc ด้วยผมนะฮะ sapphire ruby ครับผมนะฮะก็มีหลายอันเลยครับผมซัลเฟอร์นะฮะโอเคก็ลองไปเช็คกันดูเนาะนะฮะ แล้วก็ถ้าเราอยากดูคู่มือคู่มือผสมไก่พวกนี้นะฮะเราก็เปิดไอ้นี้ได้เหมือนกันนะผมนะฮะไอ้ Chicken Breed Guide ก็จะมีข้อมูลของไอ้พวกไก่ใน mod ด้วยครับผมนะฮะอย่างเช่นอ่า ผมจะหาเจ้า Copper Chicken นะผมแล้วก็เปลี่ยนหน้าผมนะตรงนี้สีส้มคือเปลี่ยนหน้านะฮะ โอเคอยู่ในเออ Copper Chicken อืม จำได้ว่าเคยเห็นอยู่ครับผมนะฮะ งั้นเราเปลี่ยนเป็น Bronze Chicken ละกันนั่นคือคือเอานี่เอาไก่เอาไก่ chicken เอาเออไอเจ้า Copper Chicken นะครับผมก็คือเอาไอไก่สองสีผสมกันคือไอไก่สี brown ผมนะกับไก่สีเหลืองผสมกันด้วยสีทองแดงนะฮะโอ้โหสุดยอดแล้วก็เอาไก่ทองแดงครับผมผสมกับไก่ tin ครับผมนะคือเอาเออไอสีขาวผมนะผสมกับ ไก่กับไก่ clay ครับผมนะไก่ดินเหนียวนะฮะก็จะได้เป็นเออเจ้า tin chicken แล้วก็มาได้เป็นสายก็เป็น bronze chicken นั่นเองครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวทำให้ดูด้วยครับผมนะนี่ผสมพันธุ์ถึงไหนแล้วผมนะฮะอันนี้จะเสร็จแล้วผมนะฮะนี่ครับผมผสมพันธุ์ไก่ได้ผมก็คือเราเอาไอเนี่ย ไอไก่สีแดงผสมสีน้ำเงินก็ได้เป็นไก่สีม่วงออกมาผมนี่คือตรรกะของ mod นี้ครับผมนะฮะอ่า โอเคผมนี้เรามาลองกับไก่ mod ดูบ้างครับผมนะครับโอเคก็เตรียมของไว้แล้วเนาะนะฮะก็จะมีเอ่อ Roost ครับผมแล้วก็ไก่ copper ครับผมนะครับนะฮะนี่ครับผมแล้วก็ทีนี้ก็จะมีเอ่อ Chicken Breeder ครับผมแล้วก็ใช้เจ้าเอ่อ Copper Chicken กับ Tin Chicken ก็ผสมเป็น Bronze Chicken นะเราจะลองดูว่ามันได้ผลหรือเปล่าครับผมนะก็สีมาด้วยครับผมโอเคนะฮะอ่า ปุ๊บทีนี้เรามาลองวางดูกันนะผมนะฮะโอเคเราใช้ Roost ก่อนนะผมนะฮะปึ๊บวางเข้าไปครับผมนะฮะแล้วไก่ใส่ลงไปนะครับ ปุ๊บนี่ครับผมเปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นนะผมนะฮะอ่าแล้วก็มีไก่นั่งอยู่ข้างในครับผมนะฮะเป็นไก่บรอนซ์นะฮะ โอเคแล้วก็รอผลิต copper ไปทีนี้เราก็จะวางไอตัว breeder ด้วยครับผมนะฮะอ่าวางไปผมปุ๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็ใส่ ไก่บรอนซ์นะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่ไก่ tin ลงไปครับผมนะฮะปุ๊บแล้วก็ใส่เมล็ดพืชครับผม ก็เจอผสมพันธุ์กันเหมือนกันนะผมนะฮะแล้วก็รอไปครับผมนะฮะทีนี้ดูนี่ถึงไหนแล้วผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะอ่าโอเคครับผม โอเครอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผม โอเคนะครับ นี่ครับผมผลิตมาเป็น เอ่อ copper ingot ครับผมของ Industrial Craft ครับผมนะฮะนี่นะฮะใช้กับใช้ครับของ Industrial Craft ได้ครับผมนะฮะบอกเลยว่าเจ๋งมากๆกับไก่ mod ไก่นี่ครับผมนะฮะ ดูผสมพันธุ์ไก่กันบ้างครับผมถึงไหนแล้วนะฮะโอ้โหเสร็จแล้วเหมือนกันนะผมจะเสร็จแล้วนะฮะ โอเคจะไก่จะได้ไก่มันเป็นไก่พันธุ์อะไรครับผมนะฮะก็เป็นไก่ บรอนซ์ครับผมนะเป็น bronze chicken นะผมนะฮะนี่นะฮะแล้วก็ที่ผมจะพูดนะผมนะอีกพูดผมพูดเมื่อกี้นั่นก็คือเออถ้าเกิดว่าเราถือไอเนี้ยครับผมไอ้ breeding guide ถ้าเรามีปกติมันจะขึ้นมาหน้าทึบๆใช่ไหมนะฮะไก่จะมันทึบทึบแสงใช่ไหมผมแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีไก่อยู่ผมไก่ที่ไก่ตามชนิดของมันนะผมนะฮะ มันก็จะมีไก่เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นแสดงเด่นขึ้นมาผมนะฮะอย่างนี้ผมมีเออ ผมมี bronze chicken นะผมนะฮะ อยู่ไหนนะ bronze chicken นี่ครับผมนะฮะนี่ก็จะขึ้นแบบนี้ครับผมนะครับนี่นะฮะก็จะขึ้นว่าเรามี bronze chicken อยู่ในตัวเราผมนะครับโอเคนะฮะอ่าโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเอ่อการรีวิวเจ้า mod ไก่นะครับผมนะฮะ mod Roost นะผมผสมพันธุ์ไก่แล้วก็ More Chicken Add-on นะผมนะฮะโอเคก็หากใครสนใจไปทิ้งลิงก์ลงทั้งสอง mod ไว้ใต้คลิปก็ผมส่วนวิธีการลงไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นกันนะเป็นวิธีการลงแบบ icmod ครับผมนะฮะก็ไปกลับมาได้ใช้แล้วเนาะโอเคไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับช่องกด subscribe ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
I won't let time let it go.